ชมรอบชุดราตรีแอนโทเนียสวยสะท้านมงจักรวาล ออร่าควีนสุดๆ มงสามของไทยอยู่ไม่ไกลเอื้อมแล้ว หลังได้เห็นศักยภาพและ performance ของแอนโทเนียโพซิลสาวงามที่เป็นตัวแทนประเทศไทยที่พกทั้งความสวย สมองความสามารถ และความมั่นใจไปเฉิดฉายบนเวทีการประกวด Miss Universe 2023 ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ และวันนี้ วันที่ 19 พฤศจิกายน เป็นการประกวดรอบ final แอนโทเนียเปิดตัวด้วยชุดราตรีไวเรียสแกรนมอนเดชื่อชุด Star in the Universe เป็นแบรนด์ที่ทำให้แอนใส่รอบ prelim ในไทย ชุดนี้ได้แรงบันดาลใจจากประกายแสงแห่งดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าทั่วทั้งจักรวาล นำมาประดับอยู่บนเรือนร่างสตรีผู้เป็นความหวังให้กับทุกคนบนโลกใบนี้ ให้เธอได้เปล่งแสงความงามอันล้ำค่าและทรงพลังออกมาให้ทุกคนได้เห็นความงามที่แท้จริงในตัวของเธอ แอนโทเนีย พอซิลอย่างไม่มีวันสิ้นสุด